สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ เป็นคลิป ทำเครื่อง รถไถเดินตามนะครับ ET 95 นะครับ ก็ถ่ายไว้นานแล้วครับ ก็ไม่มีเวลาได้ลงครับช่วงนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ถ่ายไว้ตั้งแต่เริ่มหนาวแล้วครับ ก็ไม่มีเวลาได้ได้ลงนะครับ อ่าคลิปนี้ผมเพิ่งตัดต่อเสร็จเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องไปรับชมนะครับ ถ้าเป็นคลิปประกอบเครื่อง E อ่า รถไถเดินตามนะครับ ET 95 นะครับ อ่า ถ้า มันผิดพลาดยังไงหรือ อ่า ตรงไหนไม่ครบยังไง ก็ต้องขออภัยพี่น้องด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีความรู้ อ่า ด้านนี้เท่าไหร่นะครับ พี่น้องนะครับ อย่างว่านะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เลยไม่มีคลิปได้ลงนะครับ พี่น้องนะครับ ไปไปรับชมกันเลยครับ ประกอบจนติดเครื่องนะครับ พี่น้องจนถึงขั้นตอน อตอนติดเครื่องเลยนะครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นถ่ายสองวันนะครับ ผมก็เพิ่งจะมาตัดต่อเสร็จนะครับ ก็ถ่ายมาได้ประมาณสองถึงสามเดือนแล้วพี่น้องเอาโอเคครับไปรับชมกันเลยครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ
คนนั่งคนนั่ง รายการผ่าน
จักพันนะลุงเขาซื้ออะไรนี่
สามพันแปด
สามพันแปดนะ นี่จะเป็นแกนหมุนสตาร์ทนะครับ
มันก็สั่งสัญญาณตัวนี้
ห้าเซต ต่อไปตัวที่สองนะครับ ลูกถ่วง ตัวที่สองครับพี่น้อง ตอกให้มิดเลยนะครับ
เพิ่งใส่ไปนี่
หึ
เอาตัวที่สอง
นี่ครับ ไปลูกปืนตับเล็กครับ เหมือนเดิมครับ ตีลงเลยไม้ครับพี่น้อง ตอกสลักสูบเข้าไปครับ นี่ครับ ได้บ่
ไปกินเก่า
ช้าไปสูบการสูบ ตัวเลือลุงมันได้ตัวน้อยตัวใหญ่
ตัวนี้ตัวท่วงตัวนั้นตัวนั้นมัน แล้วบ่มักอ่ะนี่เกี่ยวนี่ มันขับตรงกันเป๊ะเลย
มากน้อยๆนี่
เออเดี๋ยวนี่แหละนั่นแหละตัวสำคัญนะ
ตรงกันกับตัวใหญ่นี่บ่
เออ
ถ้ามันถ้ามันตรงกัน
นี่ตรงกัน
อืม
ตัวมันอยู่ในเขียวมันตัวนี้ตัวตัวนี้ ตัวนี้สองจุดนี่
อืมเฮ้อเฮ้อตัวนี้จุดเดียวนี่เฮากลางสองจุดนี้
ถูกต้อง เออถูกต้อง
เออ นี่เส้นสปริงนำบ่
เสื้อเสื้อเสื้อต้นค่าย อ๋อ
นี่ครับมันจะมี ตัวนี้มันจะมี mark สองตัวนะครับพี่น้อง ส่วนตัวนี้มันจะมี mark ตัวหนึ่งนะครับ ครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ย อันนี้ลูกถ่วงมันนะพี่น้อง นี่ครับเห็นไหมครับจุดสองตัวนี้นะครับ มันจะมาตรงอ่าจุดตัวนี้นะครับพี่น้องจุดตัวนี้นะครับนี่ นี่ครับ นี่นี่ มันจะตรงกับจุดตัวนี้ครับมันจะตรงกลาง ร่องร่องเฟืองตัวนี้ครับพี่น้องนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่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 ครับ mark เลขสามตัวนี้นะครับกับกับเฟืองข้างบนตัวนี้นะครับพี่น้อง อ่าเฟืองเฟืองตัวเล็กนี้มันจะมีเลขสามครับตัวนี้กับตัวนี้เลขสามครับตัวนี้ก็ตัวนี้ผมบอกไปแล้วเนาะตัวเฟืองตัวเล็กนี้ครับ มันจะมีเลขสามครับเลขสามตัวนี้ครับ นี่ครับเลขสามแล้วก็เฟืองตัวนี้นะครับ มันจะมีเลขสามครับถ้าเอาเลขสามนี้กับตัวนี้นะครับตรงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู อ่านี่ครับนี่ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ โอ้ยนะครับโทรศัพท์ไปนี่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 ครับเห็นไหม เลขสามนี่มันจะตรงกันเลยนะครับ โอเคนะครับพี่น้อง ต่อไป ตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเลขสามมันอยู่ข้างบนนะพี่น้อง
นี่เรามา
ต่อไปมันตัวนี้มันจะมีสองจุดนะครับนี่นี่
ประมาณนี้ประมาณ
กับตัวนี้จุดตัวนี้นะครับสองจุดให้มันตรงกัน นะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ อันซีนตัวนั้นด้วยซะ
แล้วหลังก็ได้นะ
ซีนน้ำลังก็ได้
ที่นั่นที่มาหมุนซื้อนั้นใส่เสื้อแล้ว
อ่า จัดไปเลยก็ได้ป่ะพี่มันตรงกันเวน
อืมเรื่อยๆก็ได้อย่าให้มันตรงกันละพอ
เวนฮะนะ
อ่าเปลี่ยนชุดนะ
มันตรงมันก็ไม่ได้กำลังอัดนะน้องเนาะ
มันก็ไม่งัดแล้วอันนี้ตรงอันนี้งัดได้
อ่านี่ครับ อืม
ตรงมามัน
ตอกลงไปนะครับ
หมุนหมุน
ตอกไปด้วยหมุนไปด้วยนะครับพี่น้อง
มามา พอพอพอ นี่นะครับติดหน่อย
โอ้เห็น
อืมตัวนี้ก็ติดอีกแล้ว
ขันชาบนะครับขันเข้าให้พร้อมกันนะครับพี่น้อง ตัวไม้บลุง
ไม่
แกนหมุนอ่ามือหมุนสตาร์ทนะครับ ตัวนี้ ซีนก็เหมือนเดิมครับเอาตัวสปริงเข้าใน นะครับพี่น้องถ้าของใครรั่วนะครับ ตัวนี้นะซีลมือหมุนนะครับถ้าของใครรั่วนะครับพี่น้องต้องได้แกะฝานี้ออกนะครับเราจะได้เปลี่ยนซีลตัวนี้นะครับ มันต้องได้ดูดออกในตัวนี้เนาะ
ได้ดูคือกันละดูมันนั่นนะ
ครับตัวนี้ต้องดูดออกนะครับใช้ตัวดูดดูดออกนะพี่น้องขันน็อตดูดออก ถ้าจะเปลี่ยนซีลตัวนี้นะครับพี่น้องถ้าซีล มือหมุนนี่รั่วนะครับ ต่อไปของใหม่นะครับไปแล้วเข้าไปแล้วครับ นี่ครับ
นี่ตึ้ง
แน่นตึง
อืม
เรียบร้อยครับพี่น้อง ตอกลงไปเรียบร้อยนะครับ เราใส่ริมแล้วก็เล็งตรงนี้ให้ตรงแล้วก็ตอกลงไปนะครับ ตรงนี้จะมี ตอนทอดไม่ได้เลยลุงเนาะ
เอาเลย
อันเอาลิงตัวนี้
มันก็ได้ขวดไหน
มันเฮบ่
เออ
นี่ครับพี่น้องตอนนี้ก็ยกไปแล้วนะครับ
มา
ทาปลากินใส่ปลากินอะไรเรียบร้อยนะครับ ครับตอนนี้ก็ <coughs> ขายปั๊มตัวนี้ออกนิดนึงนะครับพี่น้องมันจะได้เข้าง่ายหน่อย นะครับ เป็นเครื่อง ET 95 นะพี่น้องรุ่นนี้ อ่าโอเคครับพี่น้อง ใส่ฝา <coughs> ขอบข้างเสร็จแล้วนะครับ ใส่มูเล่ครับ ใส่รีมใส่มูเล่แล้วก็ แหวนแล้วก็ตีพับเหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่หม้อน้ำใส่พัดลมนะครับ ต่อจากเมื่อกี้นี้ครับอันนี้ก็เป็น จากวันใหม่นะครับพี่น้อง นะครับ
มีน้ำมันอยู่ข้าง
เพิ่ง
ตรงนี้
ได้ไปเอาฝาสูบมานะครับเมื่อกี้นี้นะครับก็ประกอบ หัวฉีดนะครับสปริงวาล์วอะไรต่างๆนะพี่น้อง นี่ครับเพิ่งได้มานะครับ ฝาสูบนะครับก็ประกอบสปริง อ่าเรียบมาอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วครับ ใส่เสาใส่หัวฉีด เรียบร้อยนะครับ นี่ พี่น้องทากาวแล้วก็ใส่ประเก็นเข้าไปครับทีนี้ นะครับ
มันควบคนได้
ประเก็นฝาสูบ
สามฟอง
เดี๋ยวคลิปติดเครื่องอ่าเดี๋ยว เราดูอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้องคลิปนี้มันก็ยาวเกินไปแล้วนะครับ
เป็นคืออะไร
กว่าผมจะไปตัดต่อคลิปนะครับ
มันนี่ โอ้ยมัน
เอาละครับ
ทำมาหลงกันแหละ
สภาพนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เหลือแค่ตั้งวาล์ว เอาละครับตอนนี้ใส่ฝาวาล์วเข้าไปแล้วครับพี่น้อง ร้อยนะครับ ตัว F กับตัว T นะครับ F นี่ ไอ ดี นะครับ ตัว T นี่ ไอ เสีย
เจ็ด
mark ก็ตรงนี้ครับพี่น้อง มันจะมี mark อยู่นะครับ mark
เป็นรูปร่าง
นี่ครับ อ่าตัวนี้นะครับ
เป็นรูปร่าง
ตัว F นี่คือมาตรงตัวนี้ครับ
อากาศไว้ก่อนใช่
อ่าอันนี้ไอ
เกินทั้งหลัง
ดี นะครับ ไอ ดี ตัวนี้นะครับ นี่นี่จะมีระยะฟรีเลยนะครับ เราเอาตัวตัวนี้ตัว T มาใส่ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเป็น ไอ เสียนะครับ ไอ ดี ก็จะแน่นนะครับพี่น้องนะครับ ตั้งด้วย feeler นะครับพี่น้อง อ่าศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่นะครับ อ่า นี่ครับศูนย์ศูนย์สี่นะพี่น้องนะ พี่น้องก็ดูเอาอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องนะครับ มันจะมี mark อยู่ตรงฝาครอบพัดลมนะครับ mark mark ตรงนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ตัว T มาใส่ตรงจุดนี้นะครับ
เจ้าที่ยังบอกให้กระยาคันผู้บอกเข้าใจก็บอกเป็นผู้เก่า
ตัวนี้ก็จะมีระยะฟรีนะครับ ส่วนไอเสียก็จะแน่นนะครับ เราเอาไอ
คันใจบ่รักกันบ่เป็น
ตัว T ขึ้นไปตรงนี้นะครับ
คือได้กับมัน
อ่า ไอเสียเราก็จะหลวมนะครับพี่น้อง
ข่อยเฮียนข่อยอัน
ไอดีเราก็จะแน่นนะครับแล้วก็
การตะมุกตาข่อยบ่เป็น
ตั้งตามนี้เลยนะครับ feeler นะครับ
เขาก็บ่มา
จัดเข้าไปนะพี่น้อง
มี
เอาโอ้ย
ให้มันประมาณนี้นะครับพอตึงมือนะ
เขาก็มีเป็นนะ
ไหลเลขไหลไม่เป็นเอาเงินเขาก็ไม่เป็น
ครับพี่น้อง ตั้งเอาอยู่ตรงนี้นะครับ
เออมีเป็นเขายอมเลย
อ่า ใส่พวกอ่า
คนมาก
นี่ครับ แป๊บหัวฉีดอะไรต่างๆ
มักเล่นตะกี้
นะพี่น้อง โดย อันนี้พี่น้องดูอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็
คนไม่มีเลย
หม้อกรองนะครับ พวกนี้
อันนี้อาจารย์
เดี๋ยวรอเจอกันตอนติดเครื่องเลยนะครับพี่น้อง ไป ประกอบเสร็จแล้วครับพี่น้องตอนนี้ <coughs> นะครับ อ่าคลายหัวฉีดแล้วก็ไล่น้ำมันครับพี่น้อง หมุนไล่น้ำมันนะครับ
ก็จะ
มาดูกันครับติด
มันปั๊มนี่ก็ปัดปัดปัดปั๊มมาดี
ติดเครื่อง
ปัดปัดอ่ะ
ครั้งแรกครับผมกำลังไล่น้ำมันครับ เมื่อกี้นี่มันฝืดเรามาตั้งตรงนี้ครับ มันฝืดกันไปแล้วก็คลายน็อตสองตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็คลายเบอร์สิบแล้วก็หมุนนะครับ ถ้าเราหมุนแบบนี้มันฝืดกันไปนะครับพี่น้อง
เอออันนั้นประมาณละ
อันจิ๊กจิ๊กไปนี่นะ
เออนั่นประมาณ
จิ๊กจิ๊กนี่มันมาบ่
เฮ้ย
อ่ะมาดูกันครับพี่น้อง ติดเครื่องครั้งแรกครับ ของเจ้า ET เก้าสิบ ครับผม โอ้นะครับพี่น้อง ทีเดียวติดเลยนะครับพี่น้อง โอ้โหทีเดียวติดเลยนะพี่น้องนะครับ โอ้เสียงเครื่องนะพี่น้องตั้มทีเดียวเลยนะพี่น้องเมื่อกี้นี้ ผ่านครับผ่าน เดี๋ยวเช็คดูก่อนครับ ว่ามีตัวไหนผิดพลาดประการใดโอ้ครีมล็อกตัวรอตั้งนานนะครับก่อนจะได้ติดเครื่องก่อนจะได้ทำเสร็จนี่ก็ <laughs> ถังน้ำมันนี้จะสั่นเกินไปนะพี่น้องเดี๋ยว ต้องหายางคัดข้าวหรือว่ายางอะไรมาลองอีกครับ มันสั่นเกินไปนะครับเดี๋ยวถังน้ำมันรั่วครับพี่น้อง โอ้ เป็นไงครับเป็นไงครับลูกใหม่นะครับ พอมาแล้วมันเติร์ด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 เนี่ยได้ยังบ่
เดี๋ยวทำนี้
ได้ทำนี้
เดี๋ยวตั้งเป็นใหม่
ลิงลิงให้เนี่ย
เลขขึ้น
เออลิงคือเจ้าเอ็ดอ่ะเอาครับ อ้าว เป็นไงครับพี่น้องผ่านไหมครับ โอ้เสียงนี่ตึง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 เลยนะพี่น้อง โอ้นะครับสุดยอดนะครับ เมื่อก่อนนี่ควันขาวนะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ โอเคนะครับพี่น้อง เออประมาณนี้ลุง
ได้เหรอ
ครับเลี้ยงก็นี่แหละ ได้ซ้ำเมื่อกี้นี่ได้การเลยแหละ
อย่างเลยทำตัวนี้ไม่ไม่ต้องพูดถึงนี้เหมือน เรื่องเร็วเร็ว
มันดังแก๊กแก๊กแก๊กเนาะ
ยักษ์ปีปีจังนะดู
อ่าครับพี่น้องมาฟังเสียงครับเดี๋ยวจะติดเครื่องให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ หกปีคนเรา แต่เก้าหุ่นไว้เลยเลยเลย
เออนั่นแหละต้นนั่นมัน
ดึงอ่าตอนเครื่องเดิมเอาไปดึงน้ำนะครับสองวัน อ่า ดึงแบบไม่ได้หยุดเลยนะครับสองวันนี้คือ แจ้งมับแจ้งมับตลอดเลยนะครับพี่น้องนะนะครับ จนน้ำมันเครื่องออกทางท่อเสียนะพี่น้อง คือเสร็จเลยนะครับ แต่เป็นคนกับรถออกทางหูดังครับพี่น้อง โอ้ปองปองปองขนาดเลยตะเก้ารถ <laughs> กวาดโคนในมะขาม
เอา
<laughs> ครับผม ครับ ประมาณหกพันแล้วนะครับหกพันกว่านะครับวันนี้ยังไม่รวมค่าแรงลุงผมนะพี่น้อง อ่า เปลี่ยนใหม่ หมดเลยนะครับ กองเกิงซีนลูกปืนอะไรต่างๆครับไม่ได้เปลี่ยนแต่ ลูกปืนข้อเวียง ไม่ได้เปลี่ยนแต่ลูกปืนเพราะว่าข้อเวงก็เพราะว่า
ลูกเพียงกับลูกเรานี่
ไม่ได้เปลี่ยนแค่ลูกปืนข้อเวียงกับลูกปืนราวลิ้นนะพี่น้องแค่สองตัวนั้นนะครับ สองตัวนั้นกับพันแล้วอ่ะ
อันน่ะ
อ่าลูกปืนราวลิ้นกับลูกปืนข้อเหวี่ยงนี่ก็สองตัวนี้ก็พันพันบาทครับพี่น้องพอดีงบหมดครับไม่มีงบ อ่ะประมาณนี้ครับก็เบาได้ประมาณนี้ครับเบาเครื่อง ลุงผมว่ามันหัวฉีดไม่ดีปั๊มไม่ดีก็เบาเครื่องไม่ได้ครับ ควันดำแล้วครับพี่น้องเมื่อก่อนควันขาวนะกินน้ำมันเครื่อง โอเคครับ ผ่านนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปต่อไปครับ อ่า ก็เสร็จไปที่เรียบร้อย ก็จะขอตัว เอาเครื่องเอารถไถกลับบ้านครับ เจอกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง ถ้าคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ